กันตัวมาสู้มั่นใจว่าเราไม่ได้ทำผิดสู้ต่อฮะมาได้โม้
จากกรณีข่าวของสมรักษ์ คำสิงห์ อดีตนักมวยฮีโร่เหรียญทอง ที่ตกเป็นข่าวพยายามล่วงละเมิดเด็กอายุ สิบเจ็ด ปี ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่อีจันบันเทิงเคยนำเสนอไปแล้วนั้น กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ศาลจังหวัดขอนแก่น ได้อ่านคำพิพากษา สั่งจำคุกสมรัก รวม สี่ ปี แปด เดือน จำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณา ลดโทษคงจำคุก สอง ปี สิบสาม เดือน สิบ วัน และให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ญาติ ห้าหมื่น บาท และผู้เสียหาย หนึ่งแสนสองหมื่น บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปี ตั้งแต่กระทำละเมิด ส่วนจำเลยที่สองคือนายเปโก้ เพื่อนของสมรัก ศาลยกฟ้อง ภายหลังจากที่ฟังคำพิพากษาแล้ว สมรักได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว ระหว่างอุทธรณ์คดี ซึ่งศาลจังหวัดขอนแก่นก็มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว โดยตีราคาประกัน สามแสน บาท ต่อมาสมรักได้ขึ้นไลฟ์สดในเพจสมรักคำสิงห์ เปิดใจถึงเรื่องนี้ เจ้าตัวมีสีหน้าสดใส ไร้ความกังวล และยังบอกอีกว่ามีหลักฐานอีกเยอะที่พร้อมจะสู้ต่อ มั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด
ครับเรามาทานข้าวแล้วนะครับ ทานข้าวเป๊กโก้หลุดนะครับเป๊กโก้หลุดแล้ว ดีใจด้วย <laughs> ดีใจด้วยเป๊กโก้ไม่ไม่ได้
แต่เราก็ต้องสู้ต่อครับ
เราต้องผมต้องสู้อยู่แล้วนักสู้ทนายทนายมา ใช่สู้สู้ต่อฮะถึงยกแรกจะ จะจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับยังมีโอกาสสู้อยู่ยังมีหลักฐานหลายชิ้นที่เรายัง ยังต้องไปว่ากันใหม่นะครับ ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับไม่เป็นไรครับประกันตัวมาสู้ นะครับ นักสู้อยู่แล้วมั่นใจว่าเราไม่ได้ทำผิด เรา อะไรนะ เราก็ต้องสู้นะครับ นะครับ สู้ต่อต้องขอบคุณศาลนะศาลนะก็ อันแรกก็สอง
ศาลลงโทษ
ท่านใจดีท่านใจดี
ศาลลงโทษสถานเบาแล้ว
ศาลเบาแล้วนะครับสองปี
สามเดือน
สิบสามเดือน
สิบสามเดือนนะครับ สองปีสิบสามเดือนแต่ว่าก็ ก็
ยกฟ้องข้อหากระทำชำเรา
ยกฟ้องข้อหา
กระทำชำเรา
กระทำชำเราแล้วโดนอะไรสองปี
ครับครับ ครับ
โดนก็
แล้วก็พยายามข่มขืน
รู้แค่ข้อพลาดข้อเดียว
แต่หลักหลักฐานยังมีอีกนะครับสู้เราจะเปิดทั้งหมด ว่าไปตามตามเกมก่อนครับนะครับ อ่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงครับไม่เป็นไรครับสู้ต่อ สู้สู้ต่อมาเลยโม้ สวัสดีครับนะครับห้าโมงเย็นนะครับ วันพฤหัสเนาะนะครับวิ่งต่อ นะครับปลูกผักไว้เยอะนะฮะ ตอนนี้ดูแลสุขภาพดีกว่าสบายใจ เมื่อเช้าเอาไปขึ้นศาลจริงๆแล้ว ผมก็สบายใจ <laughs> ผมเหมือนกันถึงศาลจะสั่ง เอ่อ ก็ว่านไปแต่ว่าเราก็ยังยังไม่จบนะครับเราสู้ได้สู้ต่ออีกนะฮะสู้อีกนะฮะ ตอนนี้เปโก้ก็หลุดไปแล้วหนึ่งนะฮะเราไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเราก็นักสู้อีกแล้ว นี่ก็ วิ่ง ที่นาฮะ ที่นาผมนะฮะ สุขภาพดีกว่าครับ วันไหนต้องได้ออกกำลังกายฮะถ้าไม่ได้นี่จะ หายใจไม่สะดวกนะฮะ ห้าโมงเย็นอากาศดีครับไม่หนาวแล้วนะครับขอนแก่นนะครับ อ่า สู้สู้สู้พี่น้อง เหลืออีกตั้งสองยก <laughs> นี่เพิ่งผ่านไปยกแรกไม่ได้โม้ขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าเจ้าตัวก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะสู้ต่อไปอีกสองศาลและมั่นใจในหลักฐานที่มีเรื่องของคดีนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนั่นเองค่ะ